ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zheewas แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับกับช่วงเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์นะครับก็เป็นรายการที่แบบว่ามันจะมีคลิปที่แบบ มันเข็มขัดสั้นนะครับ เพราะว่าคาดไม่ถึงนั่นเอง โอเค อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไปใครอยากกินเค้ก ใครอยากได้เค้กนะครับ Who want a cake โอเค โอเค
달이 지는 새벽 나의 곁엔 네가 잠들어 있어.
มันก็มีมานานแล้วนะเอาจริงๆ ท่านผู้ชมแปลกใจหรือเปล่าว่าทำไมเราต้องเอาหน้าเจ้าของวันเกิดจุ่มเค้กเสร็จปั๊บแล้วต้องเอาเค้กวิ่งละเลงหน้า คนอื่นไปทั่วนะครับ แล้วก็ไม่ได้กิน มันมีอีกอันหนึ่งนะที่ผมคิดนะอันไหนที่มันปักเทียนน่ะ แล้วหน้าจุ่มลงไปใส่เทียนเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ไม่มีใครปลอดภัยจากชายคนนี้
You can do what?
รอบๆชายคนนี้
You won't.
โอเคเขาดึงหน้าต่างออกมาเฉยเลย เพลงที่เพราะที่สุด
So as some of you guys might know, I'm a music teacher, and I found that one of the best ways that I can process the whole transition to online learning and teaching is to write a song.
อ่าฮะ
So I wrote a song. I'd like to share that with you guys now. Here we go.
โอเคโอเค มีถอนหายใจด้วยนะครับ อะไรของครูเนี่ย มีฟังก์ชันนะครับ เอาเท้ารูดใส่เซ็นเซอร์มันจะเปิดปิดเอง เอามัน <laughs> นี่สิเข็มขัดสั้นไหม จากครูแหกปากตะกี้แล้วตอนนี้มีคนเปิดปิดประตูให้ไหม ยังไงเนี่ย Music on to my ears ไม่มีเสียงอ่ะ โอเค อ๋อฮะ โอเคให้มันครบวงก่อนนะครับ อือฮะ เสียงทุ้มๆนี่ทุบดากใช่ไหม มันจะครบวงไหมหรือมีแค่นี้ <laughs> แดงไปทั้งตัวนะครับ โอเคดอกสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ใช่เพื่อนกันนะกูว่ามีเครื่องอะ ดอกสุดท้ายนะ แดงทั้งตัวเลยเนี่ย โอเคน่าจะเช็คลิฟต์ เอาไม่ใช่แล้ว <laughs> ข้างล่างเป็นผ้า green screen นะครับแล้วจะมีคนยื่นมือมาเนี่ย ประมาณนั้นแหละ หลังเอ้ย โอเค ลูกนกนะครับรอกินอาหารแล้วเห็นคนเดินไปเนี่ยคงได้ยินเสียงแหละก็เลยอ้าปากรอกินอาหาร Jesus Christ <laughs> ซับไตเติลในชีวิตจริงนะครับมาได้ไงเนี่ย ไปช่วยน้องหมานะครับไปหาบ้านใหม่โอ้โหขี่เครื่องบินเลย โอ้โห ผมเคยพาหมาขึ้นรถนะครับ บางตัวก็นิ่งๆนะบางตัวก็กลัวบางตัวก็หมอบนะครับ แต่นี่พาขึ้นเครื่องบินนะ แมวน่ารัก ใช่เหรอ
Oh shit, oh
โอเคโอ
shit, bro.
เค
Are you fucking serious? Yo, bro, I just
แคปชั่นว่า cute cat เนี่ยนะ
hey, oh fuck this song, yo. Dude, what the fuck, bro? ¿Qué pasa?
โอเค รถดับเพลิงสอยต้นไม้ไปแล้วนะครับอ่ะมันจะแมวน่ารักแบบไหน
Ah, te va a dar un boleto, güey. Te va a dar un boleto, güey. No mames, güey. Bro. Oh, shit.
โอเค สำหรับผมไม่ใช่ประเด็นเรื่องแมวน่ารักหรือว่ารถดับเพลิงชนต้นไม้นะครับ ให้แมวมาอยู่ตรงนี้ผมว่าอันตรายนะ ถ้ามันขยับไปนอนตรงเบรกหรือว่าตรงคันเร่งเนี่ยแล้วเราเหยียบไม่ได้เนี่ยหรือว่าเหยียบไปแล้วต้องเหยียบทับแมวอ่ะอันนี้ผมว่าอันตราย รู้สึกว่า น้องหมีของเราจะคันข้างหลังนะครับเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย หมีมันคันหลังนะครับแต่ ประเด็นที่ทำให้คลิปนี้มันเข็มขัดสั้นก็คือท่าของน้องหลังจากนั้น น้องได้สายไฟมาเสร็จปั๊บ ไม่สิโอเคผมรู้ละ เดี๋ยวสายไฟฟาดอะไรน้องหรือเปล่าใช่ สายไฟมันฟาดขาน้องเนี่ยครับน้องก็เลยเจ็บ แล้วก็เลยทำท่าแบบนี้ <laughs> มันเหมือน social distancing ในปาร์ตี้ โอเค ผมว่าไม่ใช่ละมันน็อกคนละมุมเลยนี่หว่า อ่าฮะ อืม ครับ เดี๋ยว โอเคยังเหลือคนเหลือรอดอยู่หนึ่งนะครับ น่าจะเล่นน้ำอยู่นะเนี่ย ไอคนที่นอนบนฟูกบนโซฟาหรือบนอะไรเนี่ยผมว่าโอเคนะไอคนนอนบนพื้นกับในห้องน้ำเนี่ย ผมว่าหนัก <laughs> โอ เคโอ้ บางทีบางครั้งผมว่าน้องหมาอาจจะทำดีกว่าคนด้วยนะเนี่ย เหมือนเคยดูแล้วว่ะโอเคโดดน้ำโดด unexpected นี่ไง <laughs> ดูกี่ทีก็ฮาว่ะ อืมฮึอืมฮึ อืมอืมอืมฮึอืมฮึอืมฮึ โอเค ฟังจากเพลงแล้วนะครับน่าจะรัสเซียแหละอือฮึ <laughs> โอเค อ่ะอีกสักอัน
É, natureza de Deus é eu te falar. Ó,
ทำไม
céu limpinho,
ฟ้าจะผ่า ไหม
aí já começa. Céu limpo, tá de sol. Agora olha pra você ver como é que tá o mindurim. Ah, mindurim velho, olha. Jacaré.
กูว่าแล้วกะแล้วนะครับฟ้าผ่าจริงด้วย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บางอันมันก็ไม่เข็มขัดสั้นนะ แต่บางอันเราก็เดาไม่ถูกจริงนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้